หมดเรียบร้อยจนเกิดอาการคลั่งขนาดนี้ นี่คือผลพวงยาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมย่าในบ้านเราประเทศไทยฮะ
เออแต่ที่ห่วงเนี่ยคือเอาไปยายาเนี่ยเอาไปนานไหม
อาหารก็ออกมา
โอ้แล้วถ้าสมมติว่าแป๊บเดียวออกมาใหม่ก่อเหตุอีก
ถ้าหายเร็วก็ออกเร็ว
โอ้โห
นี่คือวงจรอุบาทที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราประเทศไทย
แก้ไม่หายจริงๆนะคะกับปัญหายาเสพติดที่ไปทุกหย่อมหญ้าชื่อก็บอกอยู่นะว่ายาบ้ายานรกแต่คนก็ยังหันหน้าเข้าหาไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะเพราะว่ายานรกตัวนี้นอกเหนือจากทำให้สมองเสียแล้วนะ
ใช่ ครับ
รถค่ะรถทั้งคันก็ไม่เหลือเหลือแต่เบาะเหลือแต่ซากเหลือแต่โครงและที่เห็นอยู่รอบๆหลังคาโบโบอ่ะบ้านบ้านก็ไม่เหลือจนล่าสุดเคสนี้หนักเลยรถไม่เหลือบ้านไม่เหลือแม้กระทั่งชีวิตตัวเองก็ไม่เหลือเช่นกันค่ะ
ก่อเหตุ
อืมอ่ะก็ต้องมาดูนะคะว่าจะตามหาเจอไหมถ้าเจอก็ช่วยดูแลเขาหน่อยละกันเป็นห่วงจริงๆ
ครับ
อ่ะขยับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะในการทำงานเนี่ยบางทีเราอาจจะมีความช่ำชองมีความชำนาญในสายงานของตัวเองนะแต่ว่าอุบัติเหตุมันก็ยังเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเหมือนกับหนุ่มก่อสร้างคนนี้ที่แค่เตะโดนโครงเหล็กแต่ว่ามันทะลุเท้าจนโผล่หลังเท้าอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ
ระวังระวังระวังบีบบีบข้างนู้น
อ่ะบางคนบอกอุ้ยไหนไหนบอกเหล็กอะอย่างกับไม้เสียบลูกชิ้นเหล็กค่ะเห็นไหมสัญญาตรงลักษณะของเหล็กเนี่ยจะมีทั้งแบบแนวนอนใช่มีความสุขที่ได้ให้นะเพราะว่าทุกการทำบุญเนี่ยมันอยู่ที่จิตของเราแต่ว่าถ้าเราเจออะไรที่มีพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ดีนะ
ก็ต้องเอะใจไว้หน่อย
วิทยาทานเป็นวิทยาทานแถมมาให้ด้วย
เออ ใช่ก็ถือว่าส่งต่อนะถ้าใครเห็นอะไรแบบนี้หรือว่าหน่วยงานไหนอยู่ในพื้นที่เนี่ยตรวจสอบหน่อยก็ดีนะเออเพราะว่าชาวบ้านบอกอยู่เป็นสิบปีแล้วอะ
ฮะ คือพระ พระไถ่เงินไม่ได้พระขอเฮ้ยอาตมาอยากกินไข่พะโล้
ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแล้วนี่อาตมามากันสามรูปโยมถวายร้อยเดียวอีกสองรูปทำไงอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขอกันแบบนี้เลย
โอ้โหแบบตรงๆอ่ะเอออ่ะก็แปลกดีนะประเทศไทยของเราหนึ่งวันพันกว่าเรื่องจริงๆอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณเที่ยงคืนยี่สิบห้าที่ผ่านมาตลาดกลางคืนตลาดชื่อดังย่านเมืองนนท์อยู่เมืองนนท์และคิดถึงเมืองชนแม่ค้าขายของแผงข้างๆกันทีนี้แหมของของฉันมันเยอะอ่ะขอขยับไปหน่อยละกันสักพักหนึ่งเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ลงตัวทะเลาะวิวาทกันแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่มือเปล่าค่ะมีมีดด้วย
ใจคอไม่ดีฮะ จริงครับ ครับ เอา ขออภัยนะไม่ใช่หมาแมวเอาโซ่ล่าม
อืม มันไม่ได้
คนที่บ้านก็คือลูกหลาน
ค่ะ
แม้จะป่วยยังไงก็ปล่อยให้เขาเดินในบ้านแต่การปล่อยให้เดินในบ้านบางครั้งเขาเปิดปล็อกปึ๊ก
ออกไปเลย
ออกไปแล้วหาตัวไม่เจออีกเลยน่าเห็น่ใจนะฮะ
ใช อันนี้เนี่ยต้องเห็นใจครอบครัวด้วยนะคะเพราะว่าเข้าใจอย่างดีเลยไข่มุกเนี่ยเมียม่าเป็นอัลไซเมอร์
ใช่ ใช่ไหมฮะ
เผลอแป๊บเดียวเดินหายออกจากบ้าน
ใช่ไหมล่ะ
เออต้องดูแลตลอดคลาดสายตาไม่ได้เลยนะคะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะ
ฮะ อืม
ว่าร่างนี้ใช่ร่างคนหายหรือเปล่านะคะอ่ะ
ว่าใช่หรือเปล่า ครับ
มีแต่เรื่องน่าปวดหัวนะช่วงนี้ประเทศไทยหนึ่งวันพันกว่าเรื่องอยากจะชวนทั้งพี่ต้นแล้วก็คุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยวันนี้วันเสาร์แล้ว
เออ ครับ
เออไม่ใช่แค่ตัวไข่มุกนะคะที่จะเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวค่ะททท.ชวนคนไทยออกไปเที่ยวกับแคมเปญสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวนะคะซึ่งแคมเปญดีๆแบบนี้เป็นการท่องเที่ยวเหมือนเพิ่มพลังนะคะเพื่อให้ประชาชนหลายกลุ่มได้ไปเที่ยวหลากหลายมากขึ้นในเมืองของประเทศไทยของเราค่ะ จากเมืองรองที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเมืองรองเหล่านี้มีสถานที่ unseen มีวัฒนธรรมมีประเพณีมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังคงมีความเงียบสงบที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะบวกกับค่าครองชีพที่ไม่สูงมากซึ่งเหมาะแก่การไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจตามจังหวัดต่างๆแถมแต่ละจังหวัดเนี่ยมีแต่เมืองน่าเที่ยวมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยค่ะและไม่ใช่เมืองรองอีกต่อไปแล้วนะคะแต่คือเมืองน่าเที่ยวเมืองที่จะทำให้ทุกคนพบความสุขในหลากหลายมิติค่ะไม่ว่าจะเป็นความชิลกับสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์หรือว่าแสงออกปากแหมสายกินนี่ถูกใจเลยแสงออกปากได้ลิ้มรสกับอาหารพื้นเมืองในแต่ละจังหวัดค่ะรวมถึงใครเป็นสายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปช่วงนี้เนี่ยหลายคนนิยมถ่าย
อืม
vlog กันอ่าถ่าย
ฮะ
vlog เมืองท่องเที่ยวก็สามารถไปถ่ายคอนเทนต์ปังๆกันได้เพราะว่าเมืองน่าเที่ยวเนี่ยมีสถานที่ hip hip สวยๆให้กล้องของคุณได้ออกไป snap ภาพหลากหลายมุมมองมากยิ่งขึ้นนะคะโดยครั้งนี้ค่ะได้มีการนี่เลยดึงน้องแอลลี่อาชิรยาและบอยแบนด์กรุ๊ปนะคะเป็นวงพ็อกซี่ที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่นะคะให้มาสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าหากใครเนี่ยที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะก็สามารถไปได้นะคะที่เว็บไซต์เมืองท่องเที่ยว ดอท คอม เว็บไซต์นี้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นไกด์เป็นไกด์พาเราเที่ยวบาง
อ๋อดูจากเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ
ใช่ ดูจากเว็บไซต์ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีการรวบรวมกิจกรรมไฮไลท์ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงเนี่ยถ้าหากหลายคนบอกอุ๊ยฉันไปเที่ยวคนเดียวได้ไหมแอบกลัวไม่ต้องกลัวเลย
อ่า
เว็บไซต์นี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเพื่อนเที่ยวให้กับเรา
คนเดียวก็ได้เหรอ
คอย คนเดียวได้
เหรอ
ให้คำแนะนำเลยว่าที่ไหนมีแลนด์มาร์คตรงไหนมีอะไรดีๆมีอะไรเด็ดๆนะคะก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์เมืองน่าเที่ยวรวมถึงยังมีของรางวัลเซอร์ไพรส์ในทุกๆสัปดาห์ให้มาร่วมสนุกกันได้ในเว็บไซต์นี้นั่นเองค่ะ
ดีมากน่าไป
ฟังแบบนี้อยากไปเที่ยวไหม
ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ได้ก่อนเลย
เข้าเลยดีกว่า
ศึกษาได้เลยนะฮะพักครู่เดียวช่วงหน้าต้องหุบยิ้มแล้วฮะเดี๋ยวจะพาไปกาฬสินธุ์งานนี้ไม่มีฟินแต่มีพลุเอามีพลุก็ฟินดีแต่งานนี้เป็นเหตุการณ์พลุระเบิดเถิดเทิงถึงขั้นมีคนตายสองรายทันที
เออ โอ้
ทุบลงไปก็เลยตอกโป๊กโป๊กผมเลยไอ้ตอกผมว่าไอ้ไม่ใช่นะมันตอกอย่างนั้นไม่ได้นะมัน อันตรายผมผมก็เลยก็มั่นใจผมก็เลยยังอ้อมมาตรงนี้ พอผมอ้อมมาถึงนี่
ไม่ใช่วิตามินซีทุกตัวจะเหมือนกัน ใหม่ Garnier Bright Complete วิตามินซี Plus Booster Serum พลังวิตามินซี พร้อมไนอาซินาไมด์และ บี เอช เอ ส่งพลังขึ้น สามสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำอย่างเห็นได้ชัด ผิวดู bright ใน สาม วัน พิเศษแบบซองแค่ สามสิบเก้า บาท ลองเลย Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ผ้าหอมนานก็สนุกได้นาน ใช้ปรับผ้านุ่มตั้งเยอะก็ยังเหม็นอับ ตากในร่ม สูตรธรรมดาอาจไม่พอ ดาวนี่ละมุนใหม่ มีแคปซูลดอกไม้ ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่า หอมละมุนยาวนาน ดาวนี่
เจ้าดีมา
แค่รายได้เฉลี่ย สามร้อยสามสิบสี่ บาทต่อวันก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ที่ Go by กรุงศรีออโต้
ดูแลถึงที่ครับ
วงเงินเต็มร้อย
เรียนให้คุ้มค่าเทอมนะหนู
สองล้อก็ได้นะ
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่า
มาม่าดิ
อยากมาม่าก็มาม่าดิอยากมาม่า
ใหม่ Evotech Technology ถึงใจทุกการขับเคลื่อน ด้วยพลังแห่งอนาคต สะอาดทนแรง Evotech เทคโนโลยีเหนือชั้น อีกขั้นของน้ำมันหล่อลื่น จาก พี ที ที Lubricants
โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาติดตามชมรายการ
แม่เมายังไงไหนเล่า
มันมีเหรออยู่หน้าบ้านแล้วดาราแอบถ่ายเรา
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ จ้า
อมรินทร์ทีวี
โอปป้าทำอาหารน่าทานมาก
พี่ก็ทำได้
เพราะพี่มีเบทาโกร
ไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดงและฮอร์โมน
อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
ต้องมองให้ลึกถึงข้างใน แล้วจะรู้สึกได้ถึงความทนทาน ที่พร้อมลุยทุกอุปสรรค นิสสันนาวร่าใหม่ทนพร้อมลุย
ครั้งแรกกับสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Micellar Miracle Water พร้อมไนอาซอซินอล clean หน้าแบบ all in one เช็ดเมคอัพสะอาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วย micellar รูขุมขนดูกระชับทันทีด้วยโทนเนอร์ พร้อมช่วยบำรุงผิวดูกระจ่างใสด้วย essence Pond's Micellar ยอดขายอันดับหนึ่งในเกาหลี
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเรือสามรำเขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีหน้าจอทีวีครับประเทศไทยบ้านเรามันไม่ได้มีสะพานลอยทุกที่มันไม่ได้มีทางม้าลายทุกแห่ง
อืม ค่ะ
บางครั้งบางทีจะข้ามถนนก็ต้องข้ามถนน
เออ
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดใจลุงเคราะห์ร้ายกำลังจะข้ามถนนใหญ่ครับว่าถนนใหญ่ใหญ่แค่ไหน ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
โอ้โฮ
เป็นถนนสายเอเชียแปดเลน
โอ้
ซึ่งถนนเส้นนี้โดยปกติไม่มีทางที่จะเดินข้ามวิ่งข้ามได้อยู่แล้วมันต้องข้ามสะพานแต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ดีลุงข้ามทางถนนสายเอเชียโดนรถชนตายคาที่ฮะ ตายเลยเหรอโอ้โหถนนเส้นนี้ไม่มีหรอกวิ่งต่ำกว่าร้อยอะ
เออ มันเร็วอะ
เร็วทุกคัน
โอ้โฮ แล้วแบบนี้เนี่ยถนนเนี่ยบางทีมันจะมีมุมอับสายตาด้วย
มองไม่เห็นหรอก
เออ
แล้วรถวิ่งมาฟิว
ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะอ่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
ฮะ
ไรเดอร์เนี่ยโอ้โหรู้สึกเซ็งเลยกุมขมับตับแทบแตกเลย เพราะว่าเจอรถซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ค่ะ กระบะตู้ทึบเลี้ยวตัดหน้าแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เบียดอย่างจังทำเอาไรเดอร์คนนี้เนี่ยเกือบที่จะล้มมุดใต้ท้องรถเลยค่ะ
โทรเบอร์ก็ไม่รับโทรเฟซก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ปล่อยพอเช้ามาวันศุกร์เนี่ยค่ะก็เลยส่งส่งก็เลยแบบเอะใจ สงสัยอะแหละก็เลยมาดูขี่รถมาดู มาเคาะประตูหน้าห้องก็ ไม่มีคนเปิดพอเปิดไปก็เห็นเขานอนอยู่ข้างในแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเข้าไปเพราะว่ามุงลวดเขาล็อกก่อน
เอ็กซ์ บอกว่าโทรติดต่อทุกวิถีทางโทรยังไงก็โทรไม่ติดทั้งที่วันนี้จะมีงานต้องจัดดอกไม้ด้วยกันแต่พอมาดูที่บ้านเอาปรากฏว่าเพชรตายปริศนาตากว้างอ้าปากกว้างยังไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรฮะ
อืมก็ต้องมาสืบกันต่อค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้ยเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ เราใส่เสื้อกันมาตั้งหลายวัน
ฮะ
ได้แต่มองแบบนี้แต่เชื่อว่าวันนี้จะแอบไปช้อปปิ้งที่นี่ เพราะว่าที่นี่ครบครันมากมาย กับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ระดับโลกเลยนะ เมื่อช่วงค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ One Bangkok The Heart of Bangkok นะคะ เมืองกลางใจที่ใช้ใจสร้าง โอ้โห ฟังแบบนี้ขนลุกแล้วเมื่อวานน่ะเขาเปิดตัวอู้แสงสีเสียงครบครันค่ะ
ใช่
ได้มีการเฉลิมฉลองการเปิดอย่างเป็นทางการ ภายใต้ธีมที่ว่า Let Our Heartbeat as One นะคะ เนรมิตเมืองกรุงเทพมหานคร ให้กลายเต็มไปด้วยแสงสีเสียงโอ้โหเขาเรียกว่าให้กลายเป็นเหมือนแบบเมืองแห่งความสดใส
อืม ฮะ
แบบนั้นเลย สมกับการรอคอยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงสุดอลังการ พร้อมกับแขกนับเชิญนับหมื่นคนนะคะ ที่มาร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันไปชมบรรยากาศกันค่ะ
นี่คือบรรยากาศสำคัญของพิธีเปิด One Bangkok ณ บริเวณ One Bangkok Forum ซึ่งที่นี่จะเป็นศูนย์กลางการจัดงานมาตรฐานระดับโลก ทั้งการแสดงคอนเสิร์ต ไลฟ์โชว์ งานนิทรรศการและอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ โดยในช่วงพิธีเปิดที่ One Bangkok Park มีคุณปนดสิริวัฒนภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Frasers Property Limited ผู้พัฒนาโครงการ One Bangkok และครอบครัวสิริวัฒนภักดี รวมถึงแขกผู้มีเกียรติ พร้อมด้วยศิลปินและนักแสดงกว่า ห้าร้อย ชีวิตมาร่วมอยู่ในพิธีเปิดสุดอลังการครั้งนี้ด้วย โดยคุณปนดได้พูดถึงโอกาสสำคัญในการเฉลิมฉลองการเปิดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ว่า หลังจากใช้เวลาในการพัฒนาโครงการ One Bangkok ยาวนานกว่าทศวรรษ บัดนี้ก็ได้เวลาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว คุณปนดระบุว่าโครงการ One Bangkok จะเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก ศูนย์กลางแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงผู้คน ธุรกิจ และแรงบันดาลใจเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ถือเป็นการจุดประกายความเจริญรุ่งเรืองให้กับกรุงเทพมหานครในยุคใหม่ นี่คือก้าวสำคัญในการพัฒนาเมืองหลวงของประเทศไทยให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น และยกระดับสู่การเป็นมหานครระดับโลกอย่างแท้จริงสำหรับบรรยากาศภายใน One Bangkok Forum เต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติ บุคคลสำคัญจากทั้งภาครัฐและเอกชน พันธมิตรและนักธุรกิจชั้นนำจากทุกแวดวง ตลอดจนเหล่าซุปเปอร์สตาร์และเซเลบริตี้นับพัน ที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองการเปิดอย่างเป็นทางการของ One Bangkok มีการจัด red carpet เพื่อให้ดาราศิลปินและเซเลบริตี้จากทั้งในไทยและต่างประเทศ พาเหรดเฉิดฉายบนพรมแดง สวยงามอย่างที่เห็นในภาพค่ะ ไฮไลท์โชว์โดยออดิทัวร์หนึ่งในทีมผู้สร้างสรรค์โชว์ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกรุงปารีส สองพันยี่สิบสี่ และนี่คือศิลปินระดับโลกที่มาร่วมแสดงในโชว์นี้ คาลัม สกอต ศิลปินชาวอังกฤษเจ้าของเสียงทรงพลังจากเวที Britain's Got Talent ผู้สร้างสรรค์บทเพลงอันโด่งดังอย่าง You Are the Reason และ Dancing on My Own อีกหนึ่งท่านคือ ลอเรน ออเรต นักร้องและนักแสดงชาวอเมริกันเจ้าของเพลง Never Enough เพลงประกอบภาพยนตร์ The Greatest Showman ที่มียอดขายระดับแพลตินัม และซูเปอร์สตาร์ชาวไทย พีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร นักแสดงและศิลปินมากความสามารถที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการบันเทิงไทย คอนเสิร์ตภายใน One Bangkok ยังมีศิลปินอีกมากมายค่ะ ทั้งปามี่สล็อตแมชชีน เรียกว่าบรรยากาศสนุกสนานเป็นอย่างมาก หากใครยังไม่จุใจกับการแสดงคอนเสิร์ตสุดอลังการแบบนี้ที่ One Bangkok สามารถไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตต่อเนื่องทุกวันหยุดสุดสัปดาห์จากนี้ค่ะ เพราะจะมีการจัด Rhythm of Bangkok การจัดแสดงคอนเสิร์ตทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ สาม สัปดาห์ติดต่อกันจาก ยี่สิบห้า ศิลปินชื่อดังของไทย ที่จะหมุนเวียนมาขับกล่อม สร้างความบันเทิงอย่างต่อเนื่องณ One Bangkok Park ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการยังได้จัดแสดง laser mapping บนสถาปัตยกรรมใหญ่ที่สุดในโลก ลงบนตัวอาคารต่างๆของโครงการ One Bangkok ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาส่วนสุดท้ายที่ห้ามพลาดก็คือขาช็อปทั้งหลายค่ะ ที่ One Bangkok Retail ซึ่งถือเป็นจุดหมายปลายทางไลฟ์สไตล์ระดับโลก ที่ในวันนี้เปิดให้บริการแล้วในโซนพาเรดและโซน The Story รวบรวมร้านเด็ดแบรนด์ดังจากทั่วทุกมุมโลก มีทั้งร้านที่ทำ concept store เพื่อ One Bangkok โดยเฉพาะ ร้านที่มาเปิดเป็นที่แรกในไทย ร้านที่ไม่เคยเปิดในศูนย์การค้ามาก่อน รวมถึงร้านที่เป็น flagship store แห่งใหม่ใหญ่ที่สุดในไทย โดยจะมีการจัดโปรโมชั่นและกิจกรรมมากมายจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปี
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ครบครันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ อยากจะชวนพี่ต้นไป
ไปดิ
เพราะว่ารู้ไหมมีโซน
ฮะ
street เป็นร้านอาหาร street food นะคะ ยันระดับมิชลิน อยากให้พี่ต้นเลี้ยงมิชลินอ่ะ เมื่อกี้
มีแบบเป็นแบบกลมๆไหม
ใช่ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้ว
กลมๆแบบ
พี่ต้นบอกไปสิ
เออคนละมิชลินละที่จะเลี้ยงเนี่ยอ่า
เอาเหรอ <laughs> อันนั้นมันยางรถยนต์นะ
ยางรถยนต์ทานไม่ได้แต่ถ้าไปที่ได้ทานทุกอย่าง
เอออะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีมีอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ร้ายๆที่จังหวัดลพบุรีมีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยแกเป็นลุงหาปลาชะตาขาดปรากฏว่าแกโดนน้ำวนดูดไปที่คลองระบายหกสิบเก้าแล้ว
ค่ะ
บุกเหนือล่องใต้มาหมดน้ำแค่นี้กระจอกง่อยๆแต่อยู่ดีๆเจอน้ำวนดูดเข้าไปทำให้ร่างกายไม่สามารถต้านต้านแทนต้านทานแรงน้ำได้แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาในพื้นที่
แอปกันหน่อยค่ะบอสพอลเตรียมล่อแม่ทีม สองพัน รายเข้าข่ายฉ้อโกง ส่วนใหญ่เขาว่ายังไงนะพี่ต้น
อย่าลีลาจะทำอะไรก็ทำสักทีเถอะ
เกือบเต็มหลอด
บางคนบอก ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกเพราะว่าตัวคุณบอสเองเนี่ยคุณก็ไม่มีแผลเยอะเหมือนกัน
ค่ะ เอออ่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าต่อให้ตัวอยู่ข้างในเนี่ยก็ทิ้งบอมออกมาเรื่อยๆเลย
นะฮะ ใช่
หลายคนก็ยังจับตากับประเด็นนี้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยิ่งคนเราอายุเพิ่มมากขึ้นก็ยิ่งต้องหาอะไรดีๆมาบำรุงสุขภาพและคงจะดีไม่น้อยค่ะถ้าสมมุติว่าในหนึ่งขวดได้ทั้งรังนกเกรดพรีเมียมแล้วก็ยังได้คอลลาเจนบำรุงผิวพรรณอีกด้วยค่ะ
ใครอยากสุขภาพดีหรือว่าอยากจะเอาไปฝากคนที่คุณรักเนี่ยต้องที่นี่เลยค่ะต้อนรับคุณโอ๊ตจากบอนแบกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องบอกว่ามาอีกแล้วครับ เพราะว่าต้องบอกว่าครับ
ต้องมีแล้วนะคะรังนกบอนแบกของเรานั่นเองค่ะ
โอ้โหทานร้อนก็ได้ทานเย็นก็ดีขวดแก้วเข้าไมโครเวฟได้อีกด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าแน่นอนนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ไข่มุกมีบรรยากาศความสวยงามวันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ไง
ฮะ
เออวันเสาร์เหงาไม่ได้ค่ะจะพาทุกท่านไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดกับน้ำตกโกรกอีดกนะคะสูงถึงเจ็ดชั้นตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีที่บรรยากาศเนี่ยรายล้อมไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติเหมือนได้รับโอบกอดนี่โอบกอดสีเขียวพูดขนาดนี้อยากเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางไปชมความสวยงามกันค่ะแต่ว่าวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์หกโมงตรงหน้าจอ
อืม ครับ
สามสิบสี่ เอช ดี นะคะอมรินทร์ทีวีกับรายการข่าวเช้าอรุณอมรินทร์พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ